ชี้แจงให้นักเรียนเขียนชื่อผักผลไม้ที่ให้คุณค่าต่อร่างกายแล้วก็วาดภาพผักผลไม้ที่เรารู้จัก พร้อมบอกด้วยว่า ผักผลไม้ที่เราวาดมาคืออะไรแล้วก็บอกประโยชน์ของมันด้วยว่า มันให้ประโยชน์ยังไงแล้วยกตัวอย่างด้วยว่านักเรียนเอาผักชนิดนี้ไปทำอะไรทานไปทำเป็นอาหารอะไรแบบนี้นะคะ
ผมมักวิชานี้หลายครับ เพราะวิชานี้ให้ความรู้แก่ผม ครูส้มสอนสนุกมากครับ
ผมได้รับความรู้เรื่องการกินอาหารในแต่ละวัย และได้รับความรู้เรื่องอาหารแต่ละชนิดให้สารอาหารอะไรบ้างครับ
เป็นการให้เด็กของเรามี ได้แสดงความคิดสร้างสรรค์จินตนาการที่ดีออกมาในการวาดภาพระบายสีนะคะ แล้วก็จะมีงานปั้นที่เด็กนักเรียนของเราลงมือปฏิบัติจริงแล้ว เด็กก็จะชอบมากนะคะ อาจจะเป็นปั้นผลไม้หรือว่าผักที่เด็กนำมานะคะ ที่คุณครูให้เด็กฝึกลงมือปฏิบัติจริงนะคะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีเยี่ยมนะคะ ดิฉันก็อยากจะให้คุณครูศิลปะทุกท่านนะคะ ได้นำชุดเรียนรู้กลางมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และจะได้พบกับมิติใหม่ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
สำหรับชุด วิชาภาษาอังกฤษค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6คุณครูได้ใช้ชุดการเรียนรู้กลางมาเชื่อมโยงกับเนื้อหาของโภชนาการสมวัยทั้ง 4 ชุดเลยค่ะ ทั้ง 4 เล่มเลย โดยวิธีการนำเสนอให้นักเรียนได้รับความรู้ เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับอนามัย เพราะว่าเด็กชั้นป .6 เขาเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น แล้วเขาก็รักสวยรักงาม เขาจะเห็นความสำคัญของการรักษาสุขภาพ
ชุดเรียนรู้กลางที่โรงเรียนบ้านโนนหวาย ดำเนินการประสบผลสำเร็จ ซึ่งตามโครงการโภชนาการสมวัย เพราะว่าเรามีการบรรจุจัดทำเป็นนโยบาย ในการดำเนินการของโรงเรียน จัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนการสอน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ที่เป็นทีมงานที่มีคุณภาพ แล้วผู้ที่รับผิดชอบก็รายงานผลการปฏิบัติงานให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่นกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารโรงเรียน ผู้ปกครอง เป็นนโยบายที่เราดำเนินการอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โรงเรียนขอยืนยันว่า ชุดเรียนรู้กลางโภชนาการสมวัย เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียน ต่อการพัฒนาสถานศึกษา และที่สำคัญส่งผลต่อคุณภาพของการจัดการเรียนการสอน สนองแนวทางในการปฏิรูปการศึกษาในช่วงที่กระทรวงสาธารณสุขต้องการเร่งรัดอย่างจริงจัง
หลังจากที่ เรียนจากโรงเรียนไปแล้วเขาก็ ชอบทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนต้องคะยั้นคะยอให้ทานก็ทานเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่อง เขาเรียนไปจากโรงเรียนเขาก็จะเล่าให้คุณแม่ฟังว่าขนมก็จะมีเกรดแยกเกรดว่าขนมดีเกรด A B C ให้เลือกทาน บางทีซื้อขนมมาแล้วเขาก็ เอาให้ดูว่าแม่ขนมนี้เกรด B นะเขาก็จะเล่าให้ฟัง